สวัสดีครับอยู่กับผมอเล็กนะครับผม วันนี้เราก็จะ มา ขี่รถเล่นนะฮะขี่รถเล่น ที่มหาวิทยาลัยมหาสารคามเขตมอใหม่นะครับหรือมมสมใหม่นะครับผม ตอนนี้เราก็เพิ่งออกจากตลาดน้อยนะครับ แล้วก็จะมีรถ เราก็จะพามาขี่รถเล่น หรือว่ารีวิว มหาวิทยาลัยมหาสารคามนะครับผมเขตมอใหม่ครับแล้วก็จะเริ่มต้นที่ตรงนี้ฮะ ก็ตอนนี้ก็จะเป็นคอนโดอาจารย์นะครับอันนี้เขามาเข้ามาจากทาง หน้ามอนะครับทางหน้ามอนะฮะ Welcome to MSU นี้ เดี๋ยวผมไปเริ่มตรงไหนดีโอเค เดี๋ยวผมไปเริ่มทาง โอเคครับก็อันนี้ก็จะเป็น คณะสิ่งแวดล้อมนะครับส่วนตรงข้ามก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์มมสนะฮะ แล้วก็ถัดมาอีกนิดนึงก็จะเป็นสวนสุขภาพ แล้วก็ตรงข้ามกับสวนสุขภาพก็จะเป็น สัตว์นะครับผมตรงนี้ก็เป็นสวนสุขภาพนะครับ ต้องขี่ระวังทางด้วย โอ้ ถัดมาอีกนิดนึงก็จะเป็น คณะดุริยางค์ ถัดไปนู่นก็จะเป็นการเมืองการปกครองนะครับ ก็จะเป็นลานแปดเหลี่ยม ตรงข้างๆก็จะเป็นตึกบอลมนะครับโอ้ พูดไวยิงลิ้นพันกันนะครับนี่ <laughs> โอเคก็ ถัดมาอีกนึง ก็จะเป็นสาธิตมมสนะครับก็จะเป็นมัธยมมมส ตรงข้ามก็จะเป็นคณะมนุษย์แล้วก็จะเป็นตึก RN แล้วก็จะเป็นในตึก RN ก็จะมีคณะนิติศาสตร์อยู่ด้วยนะครับ โอเค เข้ามาแล้วฮะแล้วก็ตรงไฟแดงแล้วก็เราก็จะเลี้ยวเข้ามหาลัยแล้วนะครับ ก็ขับขี่ปลอดภัยนะครับผม รถ ในมมสนี่ดูรถเยอะมากนะฮะขนาดช่วงนี้ช่วงซัมเมอร์ก็ ก็เยอะอยู่ครับเพราะว่าเป็นรถเหมือนกับทางหลวงวิ่ง ผ่านไปครับ ก็ข้างหน้านี่ก็ หลังจากเลี้ยวไฟแดงไปนี่ก็จะเป็นข้างหน้านี่ก็จะเป็น อาคารพละครับเดี๋ยวขี่ไปเล่นอาคารพละรอบอาคารพละนิดนึงฮะ ก็ฝนไม่ตกครับ มานี่ก็จะเป็นอาคารพละนะครับ ตรงนู้นก็จะเป็น สนามฟ้านะครับ นี่ก็มาวิ่งได้ครับผม ตรงนี้เป็นช่วงซัมเมอร์ครับก็เงียบๆแต่ถ้าเป็นช่วง เรียนปกติ ก็แถวนี้ก็จะมีนักศึกษามาเล่นกีฬา กันเต็มเลยก็จะเป็น ตอนนี้เขางดใช้สนามนี่นา อันนี้ก็จะเป็นอาคารพละนะครับช่วงนี้เป็นช่วงซัมเมอร์มันก็จะดู รกๆเงียบๆนิดนึง ว้าว เอา ครับ ออกมาจากตรงนี้ เราก็ ฝั่งขวามือนี่ก็จะเป็นคณะบัญชีนะครับผม คณะบัญชี แล้วโซนด้านหน้านี่ก็จะเป็น หอในของมหาลัยนะครับก็จะใช้นักศึกษา ครับ เดี๋ยวเราเข้าไปเล่นในหอในดูนะ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นพลาซ่านะครับ พลาซ่าเป็นศูนย์การค้า อันนี้ก็จะเป็นหอใน ของนักศึกษาครับก็หอในก็จะตั้งตามชื่ออำเภอของจังหวัดมหาสารคามนะครับเช่นหอนี้ก็จะเป็น หอเชียงยืนหอเชียงยืนเป็นหอผู้ชายนะครับถัดจากหอเชียงยืนก็จะเป็นหอโกสุมพิสัยเป็นหอหญิง ตรงหน้านี่ก็จะเป็นหอพยัคฆ์นะครับหอพยัคฆ์แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นหอยาสีสุราษฎร์ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นหอบลบือ ด้านหน้าสีเหลืองนี่ก็จะสีเหลืองขาวนี่ก็จะเป็น หอกุดลังนะครับตรงนี้นะฮะหอกุดลัง หอกุดลัง อันนี้ก็จะเป็น หอวาปีนะครับอันนี้หอวาปีหอวาปีอันนี้ก็บลบือ นะฮะหอวาปี หอวาปี อันนี้ก็จะเป็น หอกันทรวิชัยนะครับหอกันทละ อันนี้เป็นหอกันพละนะครับ ส่วนหอใหญ่ๆที่สร้างใหม่นี่คือเป็นเทคโนโลยีนะครับคณะเทคโนโลยี อันนี้ก็จะเป็นตลาดน้อยนะครับเขาเพิ่งทำใหม่นะครับสวยมากเลย นี่เป็นตลาดน้อยนะครับ นี่คณะเทคโนนะครับ คณะเทคโนสองคณะตรงนี้กับตรงนี้ด้วยนะครับ โอเคตรงนี้เป็นตึกเก่านะครับ โอเคแล้วอ้อมมาทางด้านหน้ามอเหมือนเดิม แสดงโอเค โอเคครับผมมาต่อกันเลยฮะเมื่อกี้มีความผิดพลาดทางกล้องนิดนึง นะครับต่อมาก็จะเป็น คณะสาธารณสุขนะครับผม สีชมพูนะฮะแล้วก็ถัดมานะครับถัดมาก็จะเป็นคณะวิศวกรรมศาสตร์ คณะวิศวกรรมศาสตร์ถัดไปก็จะเป็นคณะไอทีนะครับผมไปอ้อมตรงแม่น้ำนี้ก่อนค่อยว่ากันตรงไปนะ เลี้ยวก่อนนะครับ ขับแรงเดี๋ยวเขาด่าผมนะ <laughs> อันนี้ก็จะเป็น คณะพยาบาลนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นคณะไอที คณะไอที อันนี้ก็จะเป็นคณะคอมพิวเตอร์ น่าจะไม่ลืมอะไรนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโรงเรียนโตเพิ่งมาเปิดใหม่ก็มีอเมซอนนะครับ คอมพิวเตอร์แล้วก็ อันนี้เขาจะเรียกว่าลานแปดเหลี่ยมนะครับผมลานแปดเหลี่ยมก็จะมีอยู่สองคณะนะครับ มีคณะ การเมืองการปกครองและคณะดุริยางค์นะครับ แล้วก็จะเป็นสำนักวิทยาบริการนะครับตรงหน้าสำนักบริการแล้วก็สำนักงานคอมพิวเตอร์นะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นคณะวิทย์นะครับจะมีตึก1และตึก2นะครับก็จะเป็น2ตึกถัดไปนะฮะตึกที่2จะเป็น ตึกถัดไปนะครับผม โอเคมาต่อกันเลย เอาไปก่อนนะครับ อันนี้ก็จะ เป็นคณะสถาปัตย์นะครับผม คณะสถาปัตย์ แล้วก็ ถัดจากคณะ สถาปัตย์ก็จะเป็นศิลปกรรมศาสตร์นะครับผม แล้วก็เป็นคณะบัญชีอ้อมมาคณะบัญชี โอเค ก็หลักๆก็จะประมาณนี้ฮะในมหาลัยมหาสารคาม ก็ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงซัมเมอร์นะฮะช่วงปลายเดือนเมษาก็จะเป็น ทรงเงียบๆจะมีโควิดด้วยเหรอครับ ก็เลยเงียบ ด้านนอก เดินเล่น ภาพ เดี๋ยวไปเดินเล่น ไปแอบผู้สาวก่อน อำนวยการปกครองแล้วก็วิทยาลัย ดุริยางคศิลป์ ข้าม ไปไหนกันนะครับ จะไปไหนไม่รู้ มาไวจัง ไปก่อนเด้อ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศ